มะขามพันธุ์สีชมพูไร้มันไร้เมล็ดเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นเกรด A นะครับเนี่ย เกรด A พรีเมียมของเราเนาะ ผ่าเมล็ด เรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมทานได้เลยเนาะปีนี้ผมจะเอามานึ่งเนาะนึ่ง สักประมาณ สิบห้านาทีนะครับเนี่ย อ่าผมจะนึ่งสิบห้านาทีเนาะแล้วก็จะเอาไปผึ่งแดดด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวรอให้ครบเนาะแล้วเราจะเอาไปผึ่งแดดเนาะแล้วค่อยตากแดดให้แห้งแล้วเราก็จะเอามาแพ็คส่งให้ลูกค้าด้วยครับเนี่ย อันนี้นึ่งนึ่งไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วเนาะมาดูครับความสวยอ่ะ มันอาจจะบ่เห็นเนาะเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ ปิดก่อนไว้เนาะเห็นไหมครับซีซั่นด้วยครับเนี่ย ผมบอกเลย น่าทานมากๆเลยเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปผึ่งแดดให้แห้งเนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอามะขามออกก่อนนะครับเนี่ย ดูซีซั่นนะครับนะอันนี้เรานึ่งเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาผึ่งแดดไว้นะครับนะอ่า ตากไว้ให้มันแห้งเนาะอ่าผึ่งแดดไว้ครับ บ่มีตู้อบด้วยครับเนี่ยอ่านี่ก็คือการ ที่ผมจะส่งของปีนี้เนาะอันนี้เป็นเกรด A พรีเมียมของผมนะครับนะเดี๋ยวจะ พอแห้งเสร็จแล้วเราจะเอาไปแพ็คลงกล่องนะครับนะ เดี๋ยวรอชมด้วยว่าสีมันจะออกมาสวยงามขนาดไหนเนาะ ผมบอกเลยสะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนนะ อันนี้เราผึ่งแดดเนาะได้ แห้งเรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่ว่านึ่ง ยี่สิบนาทีเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปแพ็คใส่กล่องนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเกรด A เกรด A อันนี้เป็นเกรด B ครับผมฝั่งนู้นเป็นเกรด C ครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้จัดการแพ็คต่อครับผม นี่เนาะ ตากแดดมาเสร็จแล้วนะครับนะ เดี๋ยวจะมาให้ผู้จัดการแพ็คเนาะ อันนี้เป็นเป็นเกรด A นะครับนะ ที่ผ่านกระบวนการนึ่งแล้วแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งเนาะและนำมาแพ็คใส่กล่องนะครับ ผู้จัดการผมจะแพ็คใส่กล่องนะครับนะ ฝักสวยๆแห้งๆเลยนะครับนะ ผ่าเมล็ด เรียบร้อยแล้วพร้อมทานนะครับ
พร้อมทานได้เลย
อืม ผู้จัดการผมก็จะเป็นคนแพ็คเนาะอ่า ฝักสวยๆเลยนะครับเนี่ย อาจจะใช้เวลาแพ็คนิดนึงนะครับนะผู้จัดการผมมา เออ เบิ้งครับซีซั่นนะครับนะอ่า มะขามพันธุ์สีชมพูนะครับนะ
ไร้เมล็ด
ไร้เมล็ด แกะเมล็ดแกะซาง มะขามออกเรียบร้อยเนาะเออบ้านผมเรียกสางมะขามเนาะเออ
อะไร อะไรคือสั่ง
สางก็คือแบบไม่แน่ใจเนาะ
เส้นมันเป็นเส้นมะขาม
เออเส้นมันเนาะเป็นเส้นมะขามเนาะแล้วก็แกะเมล็ด เออเราเอาไปผ่านกระบวนการนึ่ง อ่าแล้วก็ไปตากแดด แห้งแล้วก็มาแพ็คใส่กล่องนะครับนะปีนี้ของเราจะมีเกรด A เกรด B เกรด C เนาะเออ อาจจะ สั่งของมาแล้วอาจจะช้านิดนึงเนาะเพราะทุกกระบวนการเราทำเองหมดเนาะเออ เบิ่งนะครับนะเกรด A นะครับนะ บอกเลย น่าทานมากๆเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะอ่า มะขามพันธุ์สีชมพูเนาะ ผู้จัดการผมแพ็คเสร็จแล้วเนาะ ของเรามี
อัน
กี่เกรดครับผม
อันนี้มีสามเกรดค่ะ อันนี้เกรด A
อ๋อเกรด A
เกรด A อันนี้เกรด A นะคะ สามร้อยห้าสิบกรัมต่อกล่อง
อ่า อ๋อ
นี่ค่ะ
อันนี้เกรด A นะครับเนี่ยอ่า
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกรด B
เอออันนี้เป็นเกรด B เนาะ
ใช่
ไร้เมล็ดเหมือนกันนะครับ
ใช่
อืม
อ่า อันนี้ก็กล่องละสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
อ่ากล่องละสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นเกรด C
เกรด C ครับผม
สามร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกันค่ะ
อ่า
นี่
พร้อมทานเลยนะครับเนี่ยอ่า
พร้อมทานค่ะ
เราทำการแกะเมล็ดแล้วนำไปอบเนาะ อบ ประมาณยี่สิบนาทีเนาะแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งเนาะแล้วเราเอามาแพ็คใส่กล่องนะครับนะอ่า สนใจก็ติดต่อทักแชทมาเลยครับนะเออ มะขามเป็นมะขามใหม่สดเนาะของปีนี้นะครับเนี่ยเออนี่นะครับผู้จัดการผมจะแพ็คเองทุกกล่องเนาะทำเองทั้งหมดเนาะเออใครที่สั่งมาเนาะอาจจะได้ช้านิดนึงเนาะแต่รับรองเนาะ ได้คุณภาพแน่นอนด้วยครับเนี่ยเออเห็นบอก
นี่ค่ะ
สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเออเห็นบอกครับเนี่ยอันนี้เป็นเกรด A ทั้งหมดเนาะเนี่ยเกรด A ที่ตาก นึ่งผ่านการตากเรียบร้อยเนาะผมบอกเลย อ่า เนี่ยผู้จัดการผมจะทำเองทุกกล่องเนาะ วันนี้ก็พามาแพ็คมะขามพันธุ์สีชมพูนะครับอืม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สุดยอดครับผมสวยๆเลยนะครับนะ
โอ้ย